ข้าพเจ้า ขอปฏิญาณตน ณ ที่นี้ว่า ข้อ 1 ข้าพเจ้าจะเป็นศิษย์ที่ดีของครู บุตรที่ดีของพ่อแม่ พลเมืองดีที่ดีของชาติ ข้อ 2 ข้าพเจ้าจะรักษาไว้ ในอัตลักษณ์ของนักเรียน ที่กล่าวไว้ว่า ลูกปอพ เพียรศึกษา สง่างาม ข้อ 3 ข้าพเจ้าจะรักษาเกียรติ ศักดิ์ศรี ความเป็นศิษย์บุรีรัมย์พิทยาคมตลอดไป
โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม ตำบลในเมือง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม โรงเรียนมาตรฐานสากลหนึ่งโรงเรียนคุณภาพด้วยความยินดียิ่ง ภายใต้การดำเนินงานของฝ่ายบริหารมืออาชีพ โดย นายวีรศักดิ์พินิจผู้อำนวยการโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม นางสุธีรา วัฒนปิยกุล รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางยาดายุพานวิทย์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงบประมาณ นางปนาลีคำมณี รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไป นางชุติมันโกรัม รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม เดิมชื่อโรงเรียนประจำจังหวัดบุรีรัมย์ จัดตั้งเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2447 ตั้งอยู่บนถนนนิวาส ตำบลในเมือง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีเนื้อที่ 109 ไร่ เขตพื้นที่บริการ 3 เทศบาล ได้แก่ เทศบาลเมืองบุรีรัมย์ เทศบาลเมืองชุมเห็ด และเทศบาลตำบลอีสาน ปรัชญา นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คติพจน์ ซื่อสัตย์ พัฒนา สามัคคี มีวินัย อัตลักษณ์ ลูกบอพอ เพียรศึกษา สง่างาม เอกลักษณ์ เป็นเลิศทางวิชาการ ภายใต้วิสัยทัศน์โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม พัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียน โดยครูมืออาชีพ สู่มาตรฐานสากล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับการประกาศจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 เป็นโรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ระดับมัธยมศึกษา โดยจัดการเรียนการสอน เรียนดี มีความสุข สอดคล้องตามนโยบายการศึกษาของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในปัจจุบันรวมมีบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 212 คน มีนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 3,359 คน ด้วยพลังความรักศรัทธาสามัคคี และระบบการบริหารจัดการที่ดี ส่งผลให้โรงเรียนของเราเป็นที่ยอมรับของนักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน ในการสร้างสรรค์เยาวชนคุณภาพให้ประเทศชาติ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และในอนาคตด้วยความภาคภูมิใจ โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนตามเกณฑ์โรงเรียนมาตรฐานสากล และตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ดังนี้ มาตรฐานที่ 1 ด้านวิชาการ 1. โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมได้น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา 2. โรงเรียนมีจุดเน้น No Child Left Behind ไม่มีเด็กคนใดถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลัง 3. การบริหารจัดการหลักสูตร มีหลักสูตรสถานศึกษาที่เป็นปัจจุบัน แผนปฏิบัติการ แผนการพัฒนา โครงการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปใช้เพื่อพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน ส่งเสริมพัฒนาความสามารถส่วนบุคคล และสมรรถนะตามศักยภาพของผู้เรียน 4. การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning คุณครูมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และใช้ข้อมูลประกอบการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยนักเรียนเป็นผู้ลงมือปฏิบัติ Active Learning สู่การพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน 5. การใช้สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ครูสามารถใช้และพัฒนาการใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีการเรียนรู้ที่ทันสมัย มีการนำสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลมาบูรณาการ ใช้เป็นเครื่องมือในการส่งเสริม แก้ไข พัฒนา ดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการสร้างเครือข่ายการพัฒนาสื่อโซเชียล 6. การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนรอบด้าน มีการส่งเสริม สนับสนุน การรู้จักเด็กเป็นรายบุคคล เพื่อพัฒนาผู้เรียนรอบด้าน ด้วยการคัดกรองผู้เรียนนำผลการคัดกรองมาจัดทำโครงการ กิจกรรมหลักสูตรที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาผู้เรียน 7. การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีข้อมูลสารสนเทศ ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน การคิดคำนวณ การคิดวิเคราะห์ ภาษาอังกฤษ หรือการสื่อสารภาษาที่ 3 ของผู้เรียน แต่ละระดับชั้น มีแผนงาน โครงการ และส่งเสริมการใช้งานระบบ PISA Style Online Testing 8. การส่งเสริมระบบการวัดประเมินผล และกระบวนการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมให้ครูทุกคนจัดทำเครื่องมือในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัด และผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดทำเอกสารแบบบันทึกผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เป็นไปตามแนวปฏิบัติการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ 9. กระบวนการนิเทศภายใน สู่การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา มาตรฐานที่ 2 ด้านงบประมาณ 1. การบริหารทางการเงินให้เป็นไปตามแผนการใช้จ่ายเงิน มีการวางแผนการใช้จ่ายเงินงบประมาณ เงินนอกงบประมาณ สอดคล้องกับนโยบายแผนการใช้จ่ายเงิน มีการกำกับเร่งรัดติดตามการใช้จ่ายเงิน จัดทำสรุปผลการวิเคราะห์ ความคุ้มค่า และความเหมาะสมของการใช้จ่ายเงินในแผนปฏิบัติการประจำปี และนำผลการวิเคราะห์ไปใช้ในการบริหารงานการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ 2. การบริหารการเงินและบัญชี มีการจัดทำหลักฐานทะเบียนคุมใบเสร็จรับเงิน ใบเสร็จรับเงิน หลักฐานขอเบิก หลักฐานการจ่ายเงิน สมุดเงินสด ทะเบียนคุมรายรับ รายจ่าย สัญญาการยืมเงิน ทะเบียนคุมเอกสาร แทนตัวเงิน รายงานเงินคงเหลือประจำวัน รายงานประเภทเงินคงเหลือ ของเงินนอกงบประมาณ และรายได้แผ่นดินครบถ้วน ถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน 3. การบริหารงานพัสดุและสินทรัพย์การจัดซื้อจัดจ้างหนังสือเรียน สถานศึกษามีการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างหนังสือเรียนตามขั้นตอนถูกต้องตามระเบียบทันเวลา และมีการเก็บรักษาหลักฐานการจัดซื้อจัดจ้างอย่างเป็นระบบ 4. การบริหารงานพัสดุและสินทรัพย์ การจัดทำบัญชีพัสดุและทะเบียนคุมทรัพย์สิน สถานศึกษามีการดำเนินงานด้านการจัดทำบัญชีวัสดุและทะเบียนคุมทรัพย์สินอย่างเป็นระบบสามารถตรวจสอบได้ มาตรฐานที่ 3 ด้านการบริหารงานบุคคล 1. การบริหารงานด้านบุคลากร โดยยึดหลักความถูกต้องตามกฎหมาย เป็นปัจจุบันและส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม 2. การส่งเสริมและพัฒนาผู้บริหารครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่องเป็นรูปธรรม สถานศึกษามีโครงสร้างและมาตรฐานการปฏิบัติงานของบุคลากรแต่ละฝ่าย จัดทำโครงการ กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรในสถานศึกษา ให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ 3. การพัฒนาส่งเสริมยกย่องเชิดชูเกียรติครู และบุคลากรทางการศึกษา สู่ความเป็นมืออาชีพ สอดคล้องกับปัญหาความต้องการจำเป็น และส่งเสริมความก้าวหน้าในวิชาชีพของคุณครู และบุคลากรทางการศึกษา มาตรฐานที่ 4 ด้านการบริหารงานทั่วไป 1. พื้นที่ปลอดภัย ได้คุณภาพตามมาตรฐาน มีแผนงาน โครงการ กิจกรรมในการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม เพื่อสร้างทักษะชีวิตในการเปลี่ยนผ่านจากวัยเด็กสู่วัยรุ่น ให้สามารถแก้ปัญหา ปรับตัว สื่อสาร และดำรงชีวิตในสังคมอย่างปลอดภัย การสร้างพื้นที่ปลอดภัยในการใช้ชีวิตประจำวัน School Safety Zone และการสร้างเครือข่ายและระบบในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้โอกาสนักเรียนทุกคน โดยไม่มีเด็กคนใดถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลัง 2. ระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา มีเป้าหมาย จุดเน้น วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่กำหนดชัดเจน สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา สามารถปฏิบัติได้จริง 3. การส่งเสริมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการคุ้มครองนักเรียน มีโครงการ แผนงาน กิจกรรม ที่ส่งเสริมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการนำข้อมูล ผลการคัดกรองนักเรียน มาใช้ในการพัฒนา มีรูปแบบหรือมีนวัตกรรม ในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ 4. การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาและเสริมสร้างความสามารถของผู้เรียน เพื่อความมั่นคงของมนุษย์และของชาติ มีการดำเนินโครงการ กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัย ภัยคุกคามทุกรูปแบบที่มีผลกระทบต่อผู้เรียน ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีพฤติกรรมที่แสดงออกในการดำเนินชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และมีจิตสาธารณะ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีสมรรถนะสำคัญ พัฒนาให้ผู้เรียนมีสุขภาวะที่ดี 5. การดำเนินการด้านความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์สำหรับระบบสารสนเทศของสถานศึกษา 6. สถานศึกษามีระบบดิจิตอลเพื่อการบริหารงานจัดการทั้ง 4 ด้าน บริหารทั่วไป งบประมาณ บริหารบุคคล และวิชาการ มีการนำข้อมูลในระบบการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศทั้ง 4 ด้าน มาใช้ในการวิเคราะห์ และพัฒนาการบริหารจัดการ การปฏิบัติงานได้ 7. มาตรฐานและหลักเกณฑ์ปฏิบัติการควบคุมภายใน มาตรฐานและหลักเกณฑ์ปฏิบัติการควบคุมภายในสำหรับหน่วยงานของรัฐ พุทธศักราช 2561 ที่เป็นปัจจุบันและถูกต้อง ด้านรางวัลความภาคภูมิใจ และวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice ของสถานศึกษา รางวัลสถานศึกษา รางวัลผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลครูผู้สอน รางวัลนักเรียน ด้วยเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเป็นเลิศทางวิชาการ พร้อมทั้งโรงเรียนมีโครงการส่งเสริมสนับสนุนอย่างหลากหลาย ส่งผลให้การพัฒนาผู้เรียนภายในรั้วน้ำเงินชมพู ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านตามมาตรฐานสากล โดยพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม มีความรู้ความสามารถ บนพื้นฐานของความเป็นไทย และดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นโรงเรียนที่สร้างความภาคภูมิใจ เป็นเกียรติยศและศักดิ์ศรีให้จังหวัดบุรีรัมย์สืบไป ผลงานดีมีคุณค่าสง่าศรี 120 ปี สถานศึกษาสง่าสม ผลงานเด่นเห็นสง่าน่านิยม ชนชื่นชม สง่างาม นามบพ.